ค่ะ SCB นะคะ จริงๆภาพไม่ได้ต่างจาก BBL เท่าไหร่นะคะ ก็กำไร 2Q24 เนี่ยเราคาดไว้อยู่ที่ 10,500 ล้านนะคะ กำไรเนี่ยจะลดลง 12% year on year แล้วก็ 7% Q on Q ตัวกดดันหลักๆเนี่ยมาจาก 3 อย่าง อย่างแรกก็คือในฝั่งของตัวต้นทุนทางการเงินเนี่ยแหละ เหมือนเพื่อนๆนะคะ มีการ repricing fixed deposit อย่างที่ 2 ในฝั่งของตัวพวกรายได้ค่าธรรมเนียม อันนี้ก็คืออ่อนแอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งตัว Bancassurance เองหรือว่าเงินลงทุนเองนะคะ ก็เป็นทิศทางที่มัน soft ลง อย่างสุดท้ายเนี่ย อย่างที่ 3 ก็คือในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของตัว SCB นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเขาอยากที่จะไปในฝั่งของตัว Gen 2 แล้วก็ Gen 3 นะคะ ซึ่งในฝั่งของตัว Gen 2 กับ Gen 3 เนี่ย ก็บอกเลยว่ามันเป็นธุรกิจคล้ายๆกับ Microfinance เนี่ยแหละ ซึ่งช่วงแรกในการดำเนินธุรกิจค่าใช้จ่ายต้องมาก่อน ดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายในฝั่งตัวบริษัทย่อยนะคะ มันก็เลยยังมี contribute มาอยู่นะคะ ในฝั่งของตัว NPL นะคะ เราคาดไว้อยู่ที่ 3.6% ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก 1Q24 นะคะ ที่ 3.52% หลักๆก็มาจากในฝั่งตัวเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวช้าเนี่ยแหละ เรามองว่าของตัว SCB ก็กระทบในฝั่งของตัวพวก NPL เหมือนกัน แต่ของตัว SCB เนี่ยอยาก mention ในฝั่งของตัว Outlook นิดนึงนะคะคุณอาทิตย์ เพราะว่าในไตรมาส 3 เรามองว่าoutlook ของเขาเนี่ยค่อนข้างลบนะคะ หลักๆเลยจะเป็นเรื่องต่อจากเมื่อวาน ก็เบื้องต้นเนี่ยเราคาดว่า 3Q24 กำไรน่าจะลดลง year on year แล้วก็ Q on Q เลย อย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาโดนเรื่องของตัว NIM เนี่ยไม่ได้ต่างจากเพื่อนอยู่แล้ว เพราะว่าการ repricing ของตัว fixed deposit เนี่ยมันจะมีให้เห็นตลอดทั้งปีนะคะ จนถึงไตรมาส 4 เลย แต่อย่างที่สองที่มันจะเพิ่มเข้ามา ก็คือการ book ในฝั่งของตัวด้อยค่าของ Robinhood นะคะ เบื้องต้นที่เราคาดไว้นะคะ ก็คือ 1,500 ล้านถึง 2,000 ล้าน อันนี้ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่เราให้ตัวเลขไปเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า assumption ของเราเป็นไอเดียของเรานะคะ ทางแบงก์ยังไม่เคยบอกตัวเลขที่แท้จริงนะคะ ว่าจะ book เข้าเท่าไหร่และจะ book ในไตรมาสไหน แต่เบื้องต้นถ้ามันปิดในช่วงเดือนกรกฎานะคะ เรามองว่าในไตรมาส 3เนี่ยแหละ มันน่าจะเห็นการ book ในฝั่งของตัว impairment เข้ามานะคะ อันนี้มันก็จะเป็นก้อนใหม่ที่มันจะเข้ามานะคะ แล้วมันก็จะมากดดันในฝั่งของตัวกำไรในฝั่งไตรมาส 3 ของตัว SCB ด้วย ซึ่งประมาณการของเราตอนนี้ยังไม่ได้มีการปรับอะไร แต่เดี๋ยวเราจะทบทวนอีกครั้งนะคะ หลังจากที่งบออกแล้วก็มีการประชุมนะคะ รอบ 2Q24 นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะ ทบทวนในฝั่งตัวประมาณการให้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ของตัว SCB มุมมองเรายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ จุดเด่นของเขาเนี่ยก็ยังมีเรื่องของตัวปันผลเหมือนเดิม Payout ratio ที่เขาจ่ายประมาณ 60-80% เนี่ย เรามองว่าเขายัง deliver ได้ ดังนั้นเนี่ยในฝั่งของตัว yield ก็จะสูงสุดในกลุ่มธนาคารนะคะ 8-10% คำแนะนำของเราเลยยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็น trading buy ค่ะ
อืมคือตัว SCB เนี่ยในเรื่องของเงินปันผลเนี่ยมันมีคำถามที่ค่อนข้าง challenge พอสมควรว่าเอ๊ะเขาจะสามารถยืนระดับของการจ่ายเงินปันผลในระดับตรงนี้เนี่ย ได้จริงไหมฮะคุณจูน ในเชิงของ balance sheet ที่เขามีอยู่
ณปัจจุบันนะคะคิดว่าได้ค่ะหลักๆเลยถ้าเราไปดูในฝั่งของตัว Tier 1 แล้วก็ CAR Ratio อะค่ะบอกเลยว่าคงระดับสูงก็10กว่าปลายๆเลยอะค่ะคุณอาทิตย์ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวการจ่ายปันผลเนี่ยเรามองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรอีกอย่างหนึ่งถ้าจำกันได้นะคะช่วงที่ผ่านมาของตัว SCB อะค่ะเขามีการเข้าซื้อ Home Credit อันนั้นน่ะใช้เงินลงทุนไปประมาณ 30,000 ล้าน ซึ่งหลังจากนั้นนะคะทางผู้บริหารเขาบอกเองและยืนยันเองว่าไอ้ 30,000 ล้านเนี่ยเขาเหมือนกับว่า consider แล้วก็ take into account ก่อนที่จะประกาศจ่ายปันผลรอบปี 23 ไปเรียบร้อยแล้วด้วย ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าการยืนระดับที่ payout 60-80% เนี่ยสำหรับ SCB ไม่น่ามีปัญหาค่ะ
อืมนะครับอะก็ถือว่าเป็นอีกมุมที่น่าสนใจนะครับมาชดเชยในช่วงที่รายได้แล้วก็ผลประกอบการอาจจะยังไม่นิ่งนะฮะหรืออาจจะมีประเด็นในเชิงลบเข้ามากดดันนะครับ พอมีประเด็นในเรื่องของเงินปันผลนี่ก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับคุณจูนอะวันนี้ขอบพระคุณคุณจูนมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับคุณจูนครับ